มาเด้อครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มากินมะม่วงนำกันเด้อครับพี่น้อง หมากม่วง หมากม่วง โอ้ <coughs> ปล่อยไปก่อน กินนี่ก่อน ยุงก็หลายหลาย ยุงก็ได้ ยุงก็หลายแฮง แป๊บนึงก่อนนะ เริ่มหนึ่งแล้ว เริ่มหนึ่งแล้ว มาเด้อ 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 สิมาก็มาเด้อ <coughs> ส้มมะม่วงครับ ส้มมะม่วง ยุงหลาย ไปกินข้างล่างดีกว่า โอ้ กินนี่แหละ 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 นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาครับ มา กินส้มมะม่วงครับผม เอา ไปแล้ว ไปแล้ว กลับไปแล้วก็แวบมาเด้อ โอ้ ยุงหลาย ยุงหลายแฮง ลงไปข้างล่างดีกว่า ไป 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 ไปข้างล่าง ยุงหลาย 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 ยุงเยอะมาก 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 สถานที่ <coughs> สถานที่เด้อครับพี่น้อง อย่ามาได้ มาหยังเด้ ไป เออ อยู่หั่นละ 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 คนกินส้มมะม่วง กินส้มมะม่วงกับน้องแมวนะครับ พี่น้องครับผม ครับ ส้มมะม่วงครับผม ส้มมะม่วง <coughs> ส้มมะม่วงกับน้องแมวครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อย่ามาใกล้ เอ๊ะ อันนี้คนตกได้ เปิดไฟ เปิดไฟ ครับ ได้การ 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 นางแบบเพิ่นก็ได้ นี่กินส้มมะม่วง นี่ส้มมะม่วง เฮ้ย คนกินบ่ได้ นอนลง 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 เออ รู้จักความแน่ ฝ่ามือตับเอาซะเนาะ ฮะ มันจะกินมะม่วงกับผมดิ ม่วงก็เปรี้ยวๆ ลงมา ลงมา นอนลง ข้ามมาให้หยังอันนี้ กินมะม่วงยามแลงกับน้องแมว น้องแมว น้องแมวเขาก็มาชมนะครับ ครับผม มาเด้อ มาเด้อ อย่าเหลียวเบิ่ง อย่าเหลียวเบิ่ง มันลงตารางไปละ ลงตารางไปแล้ว เอาเหลือ 7 บาดนี้ หายไป 10 หายไป 10 เอามาแล้ว มาแล้ว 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 ส้มมะม่วงครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาครับ มา มีน้องแมวมาเป็นเพื่อนนะครับ 13 แล้ว 13 แล้ว 13 แล้ว เอาเหลือห้า 13 แล้วก็เหลือห้า 7 นาทีนะครับ คุณผัดไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กินส้มมะม่วงครับผม ส้มมะม่วงครับผม มาเด้อครับ ขอบคุณนะครับ บ้านคนเลี้ยงแมวเพิ่งจะเปิด เพิ่งจะอันนั่นครับผม ยืนยันตัวตนครับ เขาส่งอีเมลมาให้ยืนยันตัวตนบ้านอีเมลไว้บ้านในเลี้ยงแมว ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ครับผม เขาบอกรออีก 2 วัน ก็จะส่งอีเมลคืนมา อยู่ๆ เขาก็ปิดตัวเอส ปิดตัวเอสผม โอ้ย เขาปิด เขาไอ้นั่น เขาให้ยืนยันตัวตนใหม่ เขาเลยปิดตัวเอส เมื่อวานนี้ วันนี้ส่งไปแล้ว วันนี้ส่งไปแล้ว ขอบคุณครับ กินส้มมะม่วงครับผม ยามแลง กินแทนข้าว มื้อนี้คือสิบ่ได้กินข้าวดอกมื้อนี้ คักๆๆๆๆ บ่ขึ้นโดนเนาะครับผม กินจักหน่อยครับผม กินจักหน่อย ครับ มาเด้อ มาเด้อ สัก 15 นาทีพอครับผม 15 นาที 15 นาทีเด้อครับพี่น้อง เราเข้ามาเด้อ ผู้ใดที่เข้ามา กดเลิฟกดไลค์ให้ มาเด้อ มาเด้อ บ่าวลาวบ่เต็มบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ถนนเมืองไทย มาครับมา กินส้มมะม่วงครับผม กินส้มมะม่วง นางแบบครับ นางแบบ เมื่อกี้นี้หันหน้ามา เมื่อกี้หันหน้าไปพุ้นละ เมื่อกี้นี้หันหน้ามาหาอยู่ หันหน้าไปพุ้นละ โอ้ย คุณพึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพึ่งนะครับ กินส้มมะม่วงครับผม ส้มมะม่วงครับผม เลิฟสามจ้า อยากเบิ่งนางแบบเด้ เมื่อกี้นี้เขาหันหน้ามานี่แหละ นอนอยู่นี่ บัดนี้เขาหันหน้าไปพุ้นบัดนี้ เพื่อนๆ งานเข้ามาหลาย สวัสดีจ้า อาหมวย ลูกสาวคนสวย มาให้กำลังใจพ่ออีกแล้ว โน่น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  นางแบบเพิ่นนี่ นี่ นี่ นางแบบ นางแบบ นี่ครับ นางแบบ <coughs> นางแบบ นางแบบสุดสวย นางแบบสุดสวยนะครับ มาเด้อครับเด้อ นางแบบสุดสวย กินมะม่วงนำกันครับผม มะม่วงครับ มาครับ มาครับผม สีเลิฟสีจ้า มานะจ้า มานะจ้า แม่ผัดไทย สวัสดีจ้า ขึ้นจักหน่อยครับผม อีกประมาณสัก 2-3 นาทีครับผม 2-3 นาทีก็ลงแล้วนะครับผม เพราะมะม่วงจะหมดแล้วนะครับ ขึ้นนานแล้วครับผม มะม่วงครับผม มะม่วง เห็นหน้า เจ็บเยอะ ให้เห็นแต่ข้างหลังก็พอ ว่างั้น อ๋อ เห็นหน้าจีบเยอะ ว่านะ โอ้ เนาะ โอ้ ลืมเบิ่งทรงผมเพิ่น โอ้ย อาหมวยน้อย โอ้ สวยงามมาก โอ้ ผมสวย ผมสวย สวัสดีค่ะทุกท่าน พี่พึ่งสวัสดีจ้า รูปนี้ไม่เห็นหน้าน้องเมย์ ว่างั้น โอ้ สวย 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 สวยน่ารักมากจ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวยอีหยัง เห็นข้างหลัง เอ้า ข้างหลังก็น่ารัก ลูกเมย์คนงาม เห็นข้างหลังก็น่ารักแล้ว ผมสวย ผมสวย หน้าตาก็จะสวย ตามทรงผม ขอบคุณมากมายจ้า หมดแล้วเด้อครับ มะม่วงครับผมนี่ กินเปลือกก่อน เอาไว้ให้พี่น้องเห็นมะม่วงก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่า มะม่วงอยู่ไสคือบ่เห็น เพิ่นสิว่า ขอบคุณนะครับ แซ่บ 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 มะม่วงกับน้องแมว มาเด้อ มาเด้อ เลิฟๆ จ้า 14 นาทีแล้ว ขอบคุณนะครับ อีก 1 นาทีก็ลงแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดเลิฟด้วยนะครับ จะลงแล้วนะครับ กินมะม่วงหมดก็ลงแล้วครับผม มาเด้อครับผม มะม่วงครับ มะม่วง หมากม่วง หมากม่วงเด้อ มะม่วง ขอบคุณคุณพึ่งนะครับ ขอบคุณคุณผัดไทยนะครับ ขอบคุณลูกเมย์คนสวย ขอบคุณบ่าวลาวบ่เต็มบาทเด้อครับผม ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายจ้า